วางปุ๊บ ชาร์จติดเลย แกดูนี่สิฉันอะเพิ่งสั่ง power bank e-cam Q30 มานะ ของมันต้องมีจริงๆ ชาร์จทีเดียวอะอยู่ได้เย็นๆเลย ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวจริงคือแบบน้องน่ารักมาก เขามีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ สามารถไปเลือกกันได้ รุ่นนี้มีความพิเศษนะคะ ที่เขาให้มาก็คือเป็นไฟฉายสามารถใช้ไฟฉายยามฉุกเฉินได้เลย จุดเด่นก็คือมีความจุอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์และนางก็ให้สายมาแบบนี้เลยนะคะ มีทั้ง USB-C แล้วก็สาย Lightning ค่ะ เราสามารถชาร์จทีละหลาย ๆ เครื่องได้เลยนะคะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะทุกคน มันจะมีขาตั้งให้แบบนี้เลย เราสามารถชาร์จแบตแบบวางกับ MagSafe แบบนี้ได้นะคะ จะมีไฟแสดงสถานะนะคะ แล้วก็บอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ใช้ง่ายแน่นอนค่ะ ไม่งง และที่สำคัญนางมีมาตรฐานมอก.ด้วยนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ตอนนี้ทางร้านกำลังจัดโปรเปิดตัวสินค้านะคะ คนไหนที่สนใจสามารถจิ้มที่หน้าตะกร้าได้เลยค่ะ